สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะคะ Set Up Bullet Journal เดือนสิงหาคมนี้เนี่ยก็มาแบบเรียบง่าย <laughs> คำนี้ได้ยินแทบทุกเดือนเลยนะคะ คือช่วงหลังๆมานี้เนี่ยก้าวไม่ได้มีธีมอะไรที่ plan ไว้ในหัวเลย ก็เขียนสดเลยแล้วกันนะคะ หน้าปกเนี่ยก็ใช้ปากกาโคอิสีดำนะคะ เป็นปากกาหัวแปรงเนี่ยเขียนตัวหนังสือ Calligraphy คำว่า August นะคะ ก็ตอนแรกกะว่าจะเขียนแค่นี้แล้วก็จบเลย แต่ว่ามันดูโล่งไปหน่อยนะคะ ก็เลยใช้ปากกาไฮไลท์เนี่ยมาตกแต่งนิดหน่อยค่ะ ให้ดูมีสีสันนะคะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าการจดบูโจที่ไม่ต่อเนื่องเนี่ย บางทีการกลับมาจดใหม่มันก็แอบรวนเหมือนกัน เพราะไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรดีนะคะ แต่วิธีแก้ของก้าวง่ายๆ สมัยก่อนเลยคือเขียนชื่อเดือนไว้ก่อนเลย แล้วก็ค่อยมา list วันที่หลังนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยคือก็เซตปกเดือนทำปฏิทินแบบตาราง แล้วหน้าหลังๆเนี่ยก็ค่อยสลับตามไอเดียตามสิ่งที่นึกขึ้นมาได้นะคะ คือก้าวจะจดแบบเน้นทิ้งความคิดมากกว่าที่จะจด ใช้ข้อมูลหรือว่าจดเพื่อทำความเข้าใจนะคะ การจดในลักษณะที่ต้องใช้ข้อมูลหรือการจดเพื่อทำความเข้าใจเนี่ย มันจำเป็นต้องมีระเบียบเนาะ แต่ก้าวจะจดแบบไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่นะคะ ในหน้าปฏิทินแบบตารางที่กำลังทำอยู่นี้นะคะ ก็มีความผิดพลาดนิดหน่อยค่ะ คือก้าวตีตารางเพิ่มขึ้นมาช่องหนึ่งนะคะ มันเกินค่ะ จริงๆแล้วมันเกินขึ้นมาช่องหนึ่ง ก้าวก็ไม่ได้คิดจะแก้ไขอะไรนะคะ เพราะว่ามีหรือไม่มีก็ไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วนะคะ ถัดไปก็เป็นหน้าโน้ตกับอัปเดตค่ะ ปกติหน้าโน้ตกับหน้าอัปเดตเนี่ยจะอยู่ท้ายๆของเดือนเลย แต่ว่าเดือนนี้ก็ ไม่อยากคิดอะไรมาก คือนึกอะไรขึ้นมาได้ก็ทำเลยแล้วกันนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ หน้าโน้ตเนี่ยบางทีก็ไม่ได้มีหน้าเดียวนะคะ อาจจะมีเพิ่มขึ้นมาหน้าใหม่ ในระหว่างใช้งานเดือนนั้นอยู่เนาะ คือนึกอะไรขึ้นมาได้ก็แทรกหน้านั้นเข้ามาเลยนะคะ หน้าอัปเดตก็เป็นอัปเดตตัวเองนะคะ ว่าแต่ละเดือนเราเป็นยังไงบ้าง มีเพลงใหม่หนังสือใหม่หรืออะไรใหม่ๆที่อยากจะจดลงไปของเดือนนี้ไหมนะคะ หน้าที่กำลังทำอยู่นี้นะคะ เป็นหน้าที่เอาไว้เขียนความคิดว่าแต่ละวันน่ะเราคิดเกี่ยวกับอะไรบ้าง คือก้าวแค่อยากดูก้อนความคิดของตัวเองว่าวันนี้เราคิดเรื่องนี้ทั้งวันเลยเหรอ เราหมด เวลาวันนี้ไปกับความคิดเรื่องนี้เหรอ ซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องจดทุกวันนะคะ ไม่จำเป็นเลย คือแค่รู้สึกว่าวันไหนที่มันโอ้โหหมกมุ่นเหลือเกิน ก็จะมาลงที่หน้านี้นะคะ เพราะว่าหน้านี้เนี่ยมีพื้นที่เขียนค่อนข้างน้อย เพราะว่าก้าวเขียนหัวข้อใหญ่ไว้หน่อยนะคะ หัวข้อที่ใช้ก็คือ What do you spend your day thinking about นะคะ หรือจะเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ว่า แต่ละวันเราคิดเกี่ยวกับอะไร หมดเวลาความคิดเนี่ยทั้งวันเนี่ย กับอะไร ก็ได้นะคะ คือหน้านี้มันไม่ได้มีความจำเป็นหรือสำคัญเท่าไหร่ แต่คือ ความคิดในหัวที่มันเยอะมากเยอะจัดๆของก้าวบางทีก้าวรู้สึกว่าถ้าถูกเขียนออกมาเนี่ยมันจะได้เห็นชัดขึ้นนะคะ จริงๆก้าวเคยจดแนวนี้นะคะ อารมณ์แบบมาทบทวนตัวเองในแต่ละวันว่าในวันเนี้ย เราคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เหรอ เราหมกมุ่นเรื่องนี้มาทั้งวันเลยเหรอ ประมาณนี้นะคะ คือมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่หรอกค่ะ แต่มันจะเป็นฟีลที่แบบเอาออกจากหัวมาละ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็หาเรื่องให้ตัวเองจดไปอย่างนั้นนะทุกคน คือหน้านี้พอมันเป็นก้อนมันออกมาในแนวแบบ mind map ปุ๊บ ก้าวรู้สึกว่าการ มองเห็นเป็นภาพแบบนี้มันดีกว่าการเขียนแบบไล่ลงมาแต่ละบรรทัด เพราะเวลามันไล่ลงมาแต่ละบรรทัดบางทีก้าวก็ขี้เกียจไปย้อนอ่าน แต่ถ้าเกิดเขียนเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้มันดูแบบสะดุดตาดีนะคะ หน้าที่กำลังทำอยู่นี้นะคะ เป็นหน้า visit ค่ะ แล้วก็เป็นหน้า expense นะคะ ไว้จดว่าแต่ละวันไปไหนมาบ้าง แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ หน้านี้นะคะ เป็นหน้า things that drain my energy นะคะ แล้วก็ time เอาไว้จดอะไรที่ทำให้เราเสียพลังงานเสียเวลานะคะ ไม่จำเป็นต้องจดในแง่ลบนะทุกคน จดธรรมดาก็ได้ อย่างเช่นวันนี้เล่นมือถือไปเยอะพอสมควรเลยเนอะ อะไรเงี้ย ทำให้เสียเวลานะคะ ถัดมานะคะ เป็นหน้า how things นะคะ ก็คือเหมือนถามตัวเองอะว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็แบ่งหน้าซ้ายไว้จด physical ก็คือทางร่างกายเนาะ ทางฝั่งขวาเนี่ย เอาไว้จด mental ก็คือเรื่องจิตใจว่าแต่ละวันเนี่ยร่างกายกับจิตใจเป็นยังไงบ้าง ก็คือแบ่งคนละหน้าไปเลยนะคะ แต่ว่าตอนก้าวทำเนี่ยก้าวกะหัวข้อไม่ค่อยดีนะ ก็เลย ทำให้วันที่อ่ะ มันไป ชนอยู่กับหัวข้อด้านบนนะคะ แล้วก็เป็นหน้า books ค่ะ เอาไว้จดหนังสือใหม่ หนังสือที่อยากอ่านในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ list เนี่ยจะเอาไว้จด บูโจเลย หลังจากหน้า list เนี่ยก้าวก็จะจดบูโจยาวๆแล้วนะคะ อันนี้ก็ดูโล่งไปหน่อยเนอะ ก้าวก็เลยเอาไฮไลท์มา ตกแต่งนิดนึงนะคะ ให้มันดูมีสีสันหน่อย เพราะว่ามันดูแบบ โล่งเหลือเกิน มีแต่สีขาวสีดำนะคะ ที่ผ่านมานะคะ 1 ปีเนี่ยก้าวใช้สมุด2เล่ม ใช้ได้ 5-6 เดือนก็หมดเล่มแล้วอะค่ะ แต่ว่าเล่มนี้เนี่ย ยาวนานมาถึงเดือน 8 แล้วนะคะ เดือนสิงหา ก็ไม่รู้ว่าจะหมดที่เดือนสิงหาไหม หรือว่าจะไปหมดเดือนกันยานะคะ สำหรับสมุดเล่มนี้ ในใจก็อยากจะให้หมดที่เดือนกันยามากกว่านะคะ แล้วก็ไปต่อ 3 เดือนสุดท้ายของปีเนี่ยอีกเล่มหนึ่ง ก็ ลุ้นค่ะ ลุ้นเหมือนกัน เพราะปกติเวลาจดอะไรทีก็จดเยอะ จดเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูขั้นตอนการตกแต่งแล้วกันนะคะ จริงๆก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมาก ใช้แค่ปากกาไฮไลท์ตกแต่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้วาดรูปอะไรเลย
Ooh, that sounds crispy.
ตอนนี้ก็ไม่รู้จะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ กะว่าเดี๋ยวใช้ไปแต่งไปก็ได้นะคะ หรือบางทีก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเลยค่ะ เซตแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็เปิดผ่านให้ดูนะคะว่าเดือนนี้ก้าวเซตหน้าอะไรบ้าง จริงๆพวก habit tracker sleep tracker อะไรเงี้ยก็อยากทำนะคะ แต่ว่าในระหว่างที่ set up อยู่เนี่ย ตอนนั้นมีความรู้สึกว่ากลัวจะเซตแล้วไม่ได้ใช้อีกนะคะ ก็เลยยังไม่เซตดีกว่าค่ะสำหรับเดือนสิงหาก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ เรามาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ